ซัมซุงทุ่มสุดตัวกับ Galaxy S แปด และ S แปด Plus หลังจากปีแห่งการระเบิดบู้มตุ้มตามซัมซุงได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด Galaxy S แปด แต่ว่าการรั่วไหลใหญ่ขนาดทำเนียบขาวได้เผยข้อมูลจนทำให้ความตื่นเต้นแบบสายฟ้าแลบหายไปจากผลิตภัณฑ์ใหม่ดังกล่าว Galaxy S แปด มาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วที่ขยายใหญ่ขึ้นด้วยพลังของไวอากร้า ทั้ง เอส แปด และ เอส แปด Plus มีหน้าจอโค้ง โอ แอล อี ดี นอกจากนี้ซัมซุงยังตัดสินใจที่จะเซอันยองกับปุ่มโฮม โปรแกรมสแกนลายนิ้วมือจะช่วยให้สามารถเปิดแอปบางแอปได้ด้วยเทคโนโลยีตรวจจับภาษากาย กล้องด้านหลังมาพร้อมกับออโต้โฟกัสเลเซอร์ แต่จอแสดงผลที่ใหญ่มากขึ้นสร้างความกังวลด้านแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าจำนวนมากแฮะทางบริษัทไม่ได้แถลงว่าแบตเตอรี่จะมาพร้อมออปชั่นบูมแบบโน้ตเจ็ดหรือไม่ เอส แปด มาพร้อมกับ Bixby ผู้ช่วยส่วนตัว ที่ไม่ได้ดูคล้ายซีรีเลยแม้แต่นิดเดียว เอส แปด และ เอส แปด Plus ยังมีราคาไม่แพงเท่าไหร่ แค่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน ในอเมริกา โทรศัพท์รุ่นใหม่เนี้ยจะกลายเป็น iPhone Killer แบบที่ซัมซุงหวังไว้หรือไม่ และผู้บริโภคพร้อมหรือยังที่จะไว้ใจให้ความเชื่อมั่นกับซัมซุงอีกครั้ง